ในวันนี้เนี่ยแก้วจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายรูปพระจันทร์กันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้เนี่ยแก้วจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายรูปพระจันทร์กันครับ ต้องบอกก่อนครับในวันที่แก้วอัดคลิปอยู่นี้นะครับเป็นวันที่ 8 เมษายน 2563 นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์ที่ชื่อว่าซูเปอร์มูน ปรากฏการณ์ซูเปอร์มูนเนี่ยก็คือปรากฏการณ์ที่โลกของเรานะครับอยู่ใกล้กับดวงจันทร์เนี่ยมากที่สุด ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่อยู่ใกล้มากที่สุดในรอบปีนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นรายละเอียดของผิวดวงจันทร์หรือว่ามองด้วยตาเปล่าขึ้นไปที่ดวงจันทร์เนี่ยก็จะเห็นดวงจันทร์เนี่ยใหญ่กว่าปกตินะครับ ซึ่ง นอกเหนือจากว่าเราใช้ตาเปล่ามองได้แล้วเนี่ยวันนี้ยังถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราจะใช้สมาร์ทโฟนหรือใช้กล้องที่เรามีเนี่ยในการถ่ายภาพดวงจันทร์สวยๆเนี่ยเก็บเอาไว้ในคืนนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนที่แก้วจะใช้ในการถ่ายภาพดวงจันทร์นะครับ ก็คือ Oppo Find X2 Pro นะครับ เป็นตัว Limited Edition นะครับ ที่ฝาหลังเป็นหนังเห็นแบบนี้ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละ เอาเป็นว่า จะมีวิธีการในการถ่ายพระจันทร์ยังไงบ้างสำหรับการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ไปชมกันเลยครับ เอาละครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการถ่ายรูปคืนนี้นะครับ ก็จะมี ขาตั้งกล้องนะครับ ที่เป็นแบบ ขายึดที่ใช้ยึดกับเสาหรือว่ายึดกับอะไรที่เป็นแบบว่าแท่งๆได้นะครับ โดยที่เราจะใช้ ขาทั้ง3ขาของมันเนี่ยรัดเข้ากับฐานที่เราจะใช้ในการถ่ายรูปนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เอามือถือของเราเนี่ยกับขาตั้งกล้องเนี่ยมายึดกับรั้วและซึ่งก็ใช้รั้วบ้านง่ายๆเนี่ยแหละ เห็นไหม ยึดอย่างนี้นะครับ ไอ้ขาตั้งแบบนี้ก็สั่งซื้อตามอินเทอร์เน็ตได้ราคา ไม่กี่บาทหรอกหลักร้อยไม่ถึง300นะครับ200กว่าบาท และที่เห็นเป็นจุดเหลืองๆอยู่ข้างในภาพอันนั้นก็คือพระจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า โหมดที่เราจะใช้ในการถ่ายภาพคืนนี้เราจะใช้ด้วยกัน2โหมด โหมดแรกก็คือ Night Mode นะครับ เราก็จะเล็งก่อนใช้ขาตั้งกล้องเสร็จแล้วก็ซูมเข้าไปครับ การซูมเนี่ยเราจะซูมเข้าไปแบบสุดเลยนะก็คือ 60x มือถือบางรุ่นเนี่ยอาจจะซูมได้ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้แก้วใช้ Oppo Find X2 เนาะมันถึงเนาะแล้วเราก็กดถ่ายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาใช้ โหมด photo ธรรมดาดูบ้างนะครับ ซูมเข้าไป 60 เท่าเหมือนเดิม ปึ๊บ วิธีการถ่าย ดวงจันทร์ให้เห็น detail บนผิวนะครับ อย่างตอนนี้เราเห็นแล้วว่าโอเคมันซูมเข้ามาชัดแล้วแหละ แล้วก็เริ่มจะเห็น detail บ้างแล้ว แต่พอแสงรอบๆดวงจันทร์เนี่ยมันสว่างมากไปเนาะ เราก็จะแตะเพื่อโฟกัสก่อน หลังจากนั้นให้ลดแสงลงมานะครับ ให้ลดแสงตรงเนี้ยลงมา ให้มันต่ำลงนิดนึง เราก็จะได้เห็น detail ของผิวดวงจันทร์มากขึ้น หลังจากนั้นก็กดถ่ายนะครับ จริงๆแล้วการถ่ายรูปดวงจันทร์นะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ ซูมเข้าไป ชัดๆแบบมากขนาดนั้นก็ได้เนาะ เราสามารถที่จะแบบว่า ขออนุญาตถอดนะ เราสามารถที่จะแบบว่า เลือก กำหนดเฟรมภาพแบบที่ เราต้องการ ได้เนาะ อย่างอันเนี้ยอยากให้มันมีแบบว่า ใบไม้อยู่ เป็น foreground ด้วยอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะแบบวางเฟรมภาพได้ แต่มือก็ต้องนิ่งนิดนึงนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีกล้องที่สามารถใช้ในการซูมได้เนี่ย ก็ วันนี้ยังมีเวลานะครับ เอามาลองถ่ายกันได้ หรือว่าวันอื่นๆที่มีปรากฏการณ์แบบนี้ ก็สามารถใช้เทคนิคแบบนี้ออกมาถ่ายรูปพระจันทร์ได้เหมือนกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากติดตามเพจ Mobile Photographer แล้วก็กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer TV ด้วยครับ ไว้เจอกันครับ